สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับ รถก็เงียบงันนะครับ ไม่ได้ออกซื้อรถเลย มันไม่มีใครแจ้งเข้ามาเลย แจ้งก็ไม่ได้ราคาก็ไม่ได้กันนะครับ ก็ยังเหลือสตาร์ด้า4ประตู คันหนึ่ง นะคันนี้นะครับ ตอนแรกก็ใช้งานดีนะครับ แล้วคราวนี้ หัวเผาอ่ะมันขาดผมเช็คแล้วมันขาด3หัวนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเองนะครับ เปลี่ยนเอง ก็ ผลที่ได้ก็คือ วันแรก สตาร์ทง่ายขึ้น วันที่2ที่3คราวนี้ไอตัวขดลวดไฟแสดงหน้าจอขดลวดหายไปเลยนะ ก็ พูดง่ายๆว่าผมเช็คแล้วเอาไฟเช็คแล้วอะไรแล้ว ระบบเผาหัวมันอะไม่ทำงานนะครับ ไฟไม่มาก็หมดปัญญา ผมไม่รู้ว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่าหรือว่าตัวโหน่งเสียไหมหรือว่าอะไรแล้วแต่หมดปัญญานะครับ วันนี้ก็เลยต้องไปที่ ช่างประจำอยู่นะครับ ที่ทำกันอยู่เรื่องไฟนะครับ ของเจ้าสตาร์ด้าโดยตรงนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถมันเป็นไรเพราะผมไม่มีคลิปจะถ่ายนะเพราะว่ารถมันก็เรื่องช่วงนี้ผมเป็นช่วงสารทจีนด้วย นะจะเข้าสารทจีนแล้วอีกประมาณ2อาทิตย์เนาะก็ที่บ้านผมแฟนผมก็พับกระดาษเงินกระดาษทองเป็นชุดไหว้ขายก็ไม่ค่อยมีเวลากันก็กะว่าช่วงนี้ผมจะซาซากับการซื้อรถนะครับ เพราะว่าให้เวลาเขา เพราะเขาต้องทำส่งร้านนะครับทำส่งร้านก็ทำค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีทำถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะ ก็เดี๋ยวเอารถไปเช็คกันดีกว่านะเพราะหมดปัญญาช่างบ้านๆอย่างเราแล้วก็คือประสบการณ์ที่ผมมีก็คือรถสตาร์ทยากเนี่ยสตาร์ด้ามันยังเป็นระบบเผาหัวอยู่นะเดี๋ยวผมคุยในรถดีกว่านะ นี่นะครับ เดี๋ยว นะครับ ผมจะเปิดสวิตช์นะปัดให้ดู เนี่ยจริงๆอ้าว นะครับ มันจะต้องมีเป็นรูปขดลวด นะอยู่นะครับ คือเผาหัวนะครับ แต่อันนี้ไม่มี นะครับ ไม่มี มันก็จะทำให้รถเนี่ยสตาร์ทยากนะครับ ก็คือลากยาวอะนะครับ นี่สตาร์ท2ทีนะ ถึงจะติดนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่หัวเผาเสีย หรือว่าเป็นที่ คือหัวเผาอะตอนแรกมาผมเช็คเนี่ย เช็คตามแบบที่เราเรียนรู้กันมานะครับ ก็คือเอาสายไฟ นะครับ เส้นหนึ่ง แตะกับ ขั้วบวกนะแล้วก็ถอดสายสะพานไฟของหัวเผาออกแล้วลองจี้ตามหัวดูนะครับว่ามันมีไฟประกายไฟไหม นะครับผมก็เช็คไปแล้วสรุปนะครับ มัน ขาดไป3หัวก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บมันก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นแต่ว่าซื้อของเทียมมาใส่นะเอามาลองดูก่อนนะครับก็มันก็ดีขึ้นเว้ยแต่ทำไปทำมา เฮ้ยมัน ทำไปทำมาตอนเนี้ยไอตรงเนี้ยหัวไอ รูปนี้ก็หายไป นะครับแล้วก็ระบบหน่วงของ มันจะมีระบบหน่วงด้วยนะเวลาที่เผาหัวเพราะว่าถ้าพวกตัวนี้ไม่ตัดปุ๊บหัวเผามันจะขาดนะครับเพราะว่าทำงานตลอดนะครับก็ เกินมือพูดง่ายๆเกินมือ <laughs> ช่างใหญ่เกินมือเราเรียนอย่างผมเนี่ยเรียนรู้มาเบื้องต้นแค่นี้ประมาณนี้เท่านี้นะครับเพราะว่าเราทำรถมาแล้วก็ พูดง่ายๆว่าประสบการณ์เรามีอยู่เท่านี้นะครับแต่รู้มาได้โดยแบบ ธรรมชาติเลยอะว่ามันมาจากชุดหัวเผามันเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าอย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับถ้าหัวเผาดีรถที่มันมีหัวเผาก็รุ่นนี้ยังมีปี05นะตัวนี้ตัว05แล้วไททันนะตัวแรกก็ยังมีนะที่เป็นเครื่องเทอร์โบนะ อ่ะเดี๋ยวไปนี่กันดีกว่าไปหาช่างกันดีกว่านะแล้วไปดูว่าช่างว่าไงไป ตอนนี้ก็มาถึงมือช่างนะครับ ประจำ นะครับขาประจำกันนะครับก็มาทำกันอยู่เรื่อยๆนะครับกำลังเช็คอยู่ ระบบนะครับ ยังไม่รู้ผลนะครับว่า ตรงไหนจะเสียนะ มีตอกแตกตอกแตกแล้ว
บากแน่นจัง
มันแตกแล้วว่ะพี่
ตัวไอ้นี่มันเสียอุ่นมันเสีย
ตัวอะไรนะ
ตัวอุ่นความร้อนมันเสีย
ตัวไอ้เนี่ยพี่ตัวความร้อนไอ้ตัวบอกความร้อนนะ หรือ
มันอันเดียวกันแต่ว่ามันมีสองช้อยมันหุ้มหัวเผากับคุมความร้อนด้วย
โอ้โห
จะเอามันทิ้งไปเลยเอาเฉพาะความร้อนอย่างเดียวพอ เอาหัวมันไม่จำเป็นอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่บ้านหนาว
เว้ยนี่นะครับความรู้ใหม่เนาะ ตัวคุมความร้อนนะครับตัวนี้ ช่างลูกพี่ผมบอกว่ามันมีผลกับหัวเผาด้วยนะ
เวลาเครื่องร้อนมันให้ตัดไวไง
ครับ
ตอนนี้มันจับได้ว่าเครื่องร้อนมันก็เลยไม่เผาเลย
ก็เพื่อนๆในช่องนะครับ <laughs> ใครที่ว่าแบบ บางทีนะครับเราไม่รู้นะครับ ก็ต้องช่างนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะผมคิดว่า ตอนแรกผมคิดว่าใน ไอ้เส้นเนี้ยเขาไว้ทำงานเฉพาะความร้อนอย่างเดียวนะครับความร้อนก็หมายถึงว่าความร้อนของเครื่องเนาะ บนหน้าปัดแต่ช่างบอกว่า มันสามารถจับอุณหภูมิความร้อนได้ด้วย แล้วก็ช่วย หัวเผาได้ด้วยนะครับแต่ว่าช่างบอกว่าเดี๋ยวตัดระบบมันออกไปตัดคือตัดระบบที่ช่วยหัวเผาออกไป นะอันนี้ก็ เป็นความรู้ใหม่นะครับ ถึงผมจะใช้ 4D56 มาเยอะใช้มานานก็ บางครั้งมันก็เราก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ต้องช่างที่เขาถนัดนะครับ แล้วพี่ที่ผมมาหานี่เขาก็ ไอ้เครื่องพวกนี้มันหมูหมูสำหรับเขาอยู่แล้วนะครับเพราะเขา มันเป็นเครื่อง พูดง่ายๆเครื่อง 4D56 มันเป็นเครื่องดูแล ค่อนข้างง่ายอะไฟมาน้ำมันมามันติดมันไม่เหมือนเครื่องหัวฉีดนะครับของเขาทำระดับหัวฉีดนะ เครื่องหัวฉีดอะไรพวกนี้เขาทำสบายเลย เนาะ ก็เดี๋ยวดูกันไปว่า เสร็จแล้วผลงานออกมาเป็นไงนะครับผลงานออกมาค่อนข้าง สตาร์ทง่ายขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมนะครับหรือว่า ตัวนี้แล้วจะลามไปหาตัวอื่นเสียไหมอะไรกันเดี๋ยวว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างทำงานหมดแล้วนะครับช่างไล่ให้หมดแล้วนะครับก็คือทำงานปกติเปิดขึ้นมามีหน้าจอแสดงขดลวดนะครับแล้วก็ เช็คหัวเผาให้แล้วนะครับแต่ไฟหัวเผาค่อนข้างอ่อนนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า หัวเผามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ช่างดูอีกทีนะครับตอนนี้กำลัง เปียวคู่มืออยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับไปขับรถกลับบ้านแล้วนะครับ เป็นความรู้ใหม่นะ ต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงผมจะขับรถสตาร์ด้าหรือว่าตระกูลมิตซูเนี่ยมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มๆเลยนะครับ เครื่อง 4D56 นี่ ผมขี่มานานนะครับ ผมก็คิดว่าผมรู้จักเครื่องตัวนี้ดีพอนะ พอมาวันนี้ได้ความรู้ใหม่เพิ่มนะครับ ก็คือมันจะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะ อยู่ตรงคอใกล้ๆจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนมันทำหน้าที่บอกเกจความร้อนอ่ะ นะ บอกความร้อนขึ้นเกจหน้ารถอ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปผมจะชี้ให้ดูว่ามันตัวไหนเนาะหรือต้นคลิปก็คงดูแล้วบ้างที่ช่างเขาถอดออกนะครับ ก็พอไอ้ตัวนั้นอ่ะ มันเสียหรือว่ามันใช้งานมานานๆนะครับ มันจับได้ว่ามีอุณหภูมิความร้อนนะ มันก็จะตัดนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไม่เคยรู้อ่ะพูดง่ายๆดีกว่า เคยรู้แต่ว่าระบบหัวเผามันมีแค่จากสวิตช์มาแล้วก็จะมีแค่กล่องหน่วง ผ่านกล่องหน่วงมา มันก็จะมีไอ้กล่องต๊อกแต๊กนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือมุมซ้ายเลยนะครับ ตรงแก้มมันข้างในซับในนะ แล้วก็สายนั้นก็จะวิ่งมาที่หัวเผาสี่หัวนะ มาที่สะพานไฟสี่หัวนะ ก็แค่นั้นถ้าไฟมาสมมุติเปิดสวิตช์ไฟติดนะ ติดแล้วดังตักดับไป ก็แสดงว่าไฟทำงานปกตินะครับ คราวนี้หัวเผาขาดไม่ขาดก็ต้องมาเช็คกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนมากการเช็คหัวเผานะครับ ก็หลักๆเลยที่ทำกันก็คือ เอาสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ มาเสียบเข้ากับขั้วบวกนะ แล้วมาพูดง่ายๆมาถูกับไอ้นี่เลย บางคนเซียนๆหน่อยเขาก็ถูกับสะพานไฟเลย ดูว่ามีไฟแลบไหม ถ้าไฟมันแลบแป๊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 บแสดงว่าหัวเผาไม่ขาด แต่ก็ถ้าไม่ถอดสะพานไฟออกเช็คไม่ได้เป็นหัวเนี่ย ก็บอกไม่ได้ว่าหัวไหน เพราะว่าเวลามันขาดเนี่ย มันจะไม่ได้ขาดพร้อมกันสี่หัวนะ บางทีอาจจะเหลือหัวเดียวก็ได้นะครับ ที่ยังไม่ขาดนะ แล้วก็มันเลยถึงมีไฟนะเพราะฉะนั้นต้องถอดสะพานไฟออกชัวร์สุดแล้วให้เหลือแต่หัวเผานะพอเหลือแต่หัวเผาแล้วมาเขี่ยทีละหัวทีละหัวเนี่ยอันนี้จะชัดหน่อย อันนี้นะน่าจะดีหน่อยชัดหน่อยนะครับ ก็สรุปไอ้คันของผมเนี่ยคันเนี้ยนะที่บอกว่าได้ความรู้ใหม่ก็แชร์กับเพื่อนๆด้วยเผื่อเพื่อนๆบางคนไปเจอช่างที่เขาหลอกอย่างผมเนี่ยที่เขาทำให้อะไรหมดเนี่ยนะครับ ก็100 บาทนะครับ ก็เป็นราคาแบบว่าเนี่ยผมถึงบอกว่าให้หาช่างประจำกันไว้นะครับ ช่างไฟผมก็จะมีช่างไฟนะครับ ช่าง เครื่องก็เครื่องช่าง ล้อก็ล้อยางก็ยางไปเลยนะครับช่วงล่างก็ช่วงล่างไปเลยนะครับช่วงล่างกับเครื่องส่วนมากก็ผสมปนเปกัน นะครับมันได้ทั้งคู่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหาประจำไว้นะครับเนี่ยผมต่อคิวเขา2 วันนะรอเขาที่จะทำถามว่าทำไม พี่ไปร้านอื่นก็ได้ร้านอื่นเยอะแยะ ผม เอาอย่างนี้ผมกลัวเขาฟันเอาอย่างนี้ดีกว่า บางทีเนี่ยมันนิดเดียวนี่เขาแค่ตัดสายตัดระบบออกบางตัวออกปุ๊บแล้วเขาก็ มันก็ใช้งานได้เลยเพราะว่าระบบเนี้ยมันเขาบอกว่าใช้เฉพาะเมืองนอกช่วยเหมือนตัวช่วยอุณหภูมิอ่ะ ช่วยหัวเผาอ่ะ มันพูดง่ายๆว่า มันเป็นอีกระบบหนึ่งที่ซ้อนขึ้นมานะแต่ว่าเอาไว้อากาศเย็นๆนะแต่คราวนี้ว่าบ้านเรามันอากาศมันไม่เย็นเหมือนเมืองนอกนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้เขาบอกตัดออกเลยแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ให้เช็คให้หมดนะครับก็100 บาทนะครับเป็นราคา ผมว่าก็ราคามิตรภาพไปแหละนะ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับก็ ถ้าเจออาการนี้ก็มัน ก็มีที่บางอย่างเราไม่รู้ ก็มารู้กันด้วยมารู้กันใหม่ว่า เป็นอย่างนี้ก็ได้เหรอ เป็นอย่างนี้ก็ได้เหรอแค่ตัดสายเส้นเดียวทุกอย่างจบ แต่ต้องคนเป็นนะผมบอกก่อนนะผมก็ไม่เป็นผมก็ถึงบอกว่า ผมหมดปัญญานะตอนที่วิ่งมาเนี่ย วิ่งก่อนวิ่งมาผมก็ทำก่อนแล้วนะครับทำก่อนแล้วรถคันนี้ ผมทำอยู่ 2-3 วันแล้วนะครับตอนแรกทำครั้งแรกมันก็ใช้ได้อยู่นะครับพอเปลี่ยนเช็คหัวเผาก็เบื้องต้นอย่างที่ผมบอกไปแหละก็ทำหมดแล้ว นะครับทำหมดแล้ว แต่ว่าพอทำแล้วอยู่ดีๆมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเราไม่หมดปัญญา เกินปัญญาเราแล้วครับก็ต้องไปให้สายตรงมาทำนะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมั่งนะครับหรือไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะช่องเราเหมือนเดิมนะครับเรื่องของเรื่องอาทิตย์เนี้ยผมไม่มีคลิปลงเลย นะไม่ได้วิ่งออกซื้อรถเลย นะเพราะอย่างว่าผมใกล้สารทจีนแฟนผมก็ เขาก็ทำชุดไหว้ด้วยผมก็ไม่ค่อยอยากไปกวนเขาเท่าไหร่ช่วงนี้ก็ จะรอให้พ้นสารทจีนนะแต่ถ้ามีให้ซื้อก็จะใกล้ๆบ้านก็จะวิ่งไปดูนะครับไปดูก็ไปดูด้วยกันนี่แหละนะแต่วันนี้ก็เอาความรู้กันไปนิดๆหน่อยๆแบ่งไปก่อนนะเรื่องชูหัวเผานะ มัน เส้นผมบางภูเขาอ่ะไม่ใช่เส้นผมบางภูเขาบางทีเราไม่รู้เลยแต่ช่างไฟอ่ะเขารู้ แต่ไปบางที่เขาอาจจะหลอกเราว่ามันเป็นหนุ่นพังนี่พังกล่องพังอะไรพังเขาเก็บเราทีนึง300-400 500-600 1,000อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ย100 เดียว คือ100 เดียวนี่วันนี้นะเขาเก็บผม300นะดูจากลักษณะการทำงานของเขานะ300 500ผมก็ว่ามันก็โอเคนะผมยังรับได้อยู่นะ แต่ว่า ด้วยความว่าเราเจ้าประจำนะครับ ใช้เวลานานหน่อยผมโทรมาหาเขาเมื่อวานเขาบอกรถเต็มนะครับคือที่เขาทำเนี่ย นะครับเขาทำอยู่ในบ้าน นะทำอยู่คนเดียวไม่มีลูกน้องเพราะฉะนั้น เวลาทำงานก็ช้านิดนึงนะครับช้านิดนึงแต่ว่า คือราคาไงมันอยู่ที่ราคากับความที่ว่าไว้ใจกันนะครับ คือ ราคาหนึ่งเขาทำในบ้านเนี่ยเขาทำถูกเขาไม่มีรุ่นน้องเขาไม่มีต้นทุน นะและอีกอย่างทำกันมานานนะครับ ไอ้เขาจะฟันเรามั่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อันเนี้ยเมื่อกี้ผมถามเขาพี่เท่าไหร่ครับ นะ100 เดียวแค่ตัดสายไฟออกอ่ะ เราก็บอกพี่ขอบคุณมากนะอะไรเงี้ยมันแค่เนี้ย เราถึงบอกว่าทำไมถึงต้องรออีกวันหนึ่งใจร้อนนะผมเป็นคนใจร้อนนะก็อยากทำให้เสร็จๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้อง จะเรียกไงอะ งานมันแค่นี้จะวิ่งทำอะไรทั้ง2 วันอะไรเงี้ยนะแต่ต้องรอคิวไงเพราะคิวเขามีนะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าสัญญา ชุดโอนเดี๋ยวจะทำให้แล้วนะครับเพราะว่าวันนั้นก็มี FC มา คนหนึ่งนะครับมาปรึกษาเรื่องรถเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็คุยกันสัพเพเหระแบ่งปันความรู้กันไปก็ อยากให้ผมทำคือคลิปชุดโอนเนี่ยมันเด้งไปนะครับมันถูกดีดออกจากYouTube ไปนะครับเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ไม่ยากคราวนี้จะเอาให้ง่ายกว่าเก่าจะเอาให้ดูแล้วมันง่ายๆกระชับดีกว่านะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับกด Subscribe กันไว้นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดดีๆคลิปดีๆนะครับจากช่องเราดีเปล่าไม่รู้แต่ก็กดไว้ก่อนกดทุกอย่างกดถูกใจไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้จริงๆนะแล้วเดี๋ยว ไอ้นี่เดี๋ยวฝากอีกอย่างหนึ่ง นะ คือ ตอนเนี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะพายุเข้านะครับเพื่อนๆพี่น้องๆใช้รถก็ระวังกันนิดหนึ่งนะไอ้ภาพไอ้พวก จะเรียกว่าอะไรอะ ไม้ปัดน้ำฝนอะไรก็เปลี่ยนกันให้พร้อมนะเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนเต็มระบบแล้วอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะ ไปแค่นี้แหละสวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the